แรงมาก
แม่พูดดังๆ
ข่าวว่ามีค่ารถกลับบ้านอะไรแบบ
ไปมา อะไรเราค่ะเรากลับบ้านอะไร
เห็นมีค่ารถค่ารถอะไรกลับบ้านก็เลยแบบเผื่อได้ค่ารถกับคนอื่นด้วย ปล่อยโปรอะไร
ปล่อยโปร
ปกปก
คืออย่างนี้พร้อมเอาแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วครับพร้อมเอาเลย
ซื้อมาลูกค้าบอก
แต่นะทำไมกูต้องเป็นเสียงสองด้วยวะ
ไม่ใช่อย่างนี้เนาะ
อันนี้ปล่อยโปรอะไรอยู่
อันเนี้ยเขาเขาขอ size size ห้าร้อยกรัม
แท่งใหญ่เลยเหรอ
แท่งใหญ่
แท่งใหญ่
ปกติแท่งละสองร้อยยี่สิบสองแท่งสี่ร้อยสี่สิบ
เล่นเลย
ขายราคาเต็ม
ถืออีกหนึ่งแท่งน้ำยำอานนท์ถือ
อ่า
แท่งน้ำยำอีกหนึ่งขวดอ่ะ แคบหมูกระจกเมื่อเช้าอาไอขโมยกินแคบหมูกระจกไป
ยังเหลือให้ลูกค้าอยู่เหรอ
ใช่คืออาไอมันขโมยกินวันนี้ลูกค้าทุกคนจะต้องได้กินตอนนี้ราคา
อ่ะ
แปดร้อยสี่สิบห้า บาท แต่วันนี้ ใครจะเอาราคาเต็ม
เอา
ร้อย
สี่สิบห้าบาท
พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมค่ะ
เลือกสูตรเองตามใจชอบนะคะ
จัดไป
ตะกร้าเนี้ย บ้านพี่ป้ายหมูยอเยาวภา รหัสตะกร้าเนี้ยทั้งหมดเอาไปแค่ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้ เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
สามร้อยเก้าสิบ
แรงมาก
แม่พูดดังๆสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อยู่กับ
โอ้